โอเค สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม <sighs> วันนี้ผมจะมาตีรอยคีนไว้ รหัสนี้ไม่มีอะไรเลย นอกจากรอยคีนตัวนี้นะ ผมเสียไปแสนกว่าล้านนะครับ เพื่อมาถึงจุดๆนี้ จุดๆนี้เนี่ย ถ้าติดเนี่ย คือแบบผมจะได้นอนหลับฝันดีนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ก็ ตีสี่สิบหก ขวัญใจรถแห่ มาต้องมาละ หนึ่งสองสามสี่ ห้า เฮียมัน ไปได้ไหมท่านผู้ชม คนใจรถแห่ รอยคีน บวกห้ากดแม่งเลย มา มึงไม่ติดมึงก็ต้องแตกอะวันเนี้ยไอ้เหี้ยตีสี่ไป เชอะเชอะเชอะฮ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 ะ ใจรถแห่แน่นอนว่าเพลงของกูไม่ทำให้เศร้าใจคนใจรถแห่ย่อย่อย่อเฮ้ยเชอะเชอะ What the fuck ไอ้เหี้ยกูแคป แคปส่งไอจีแม่ง มึงเก่าเหรอ เก่าพวกมึงอะ มึงดูซะจัด ของจริง มานี่ น้อง
นะครับ
มาฮะวันนี้
ว่าจะได้ชมเกมที่สนุกกันเช่นเคยครับ
เรามาเจอ บราซิลเปล่าวะ เชี่ย ทีมแม่งโคตรตึงอะ
พักจีซุง เบคแฮม
พาบอลบุกขึ้นหน้า หยุดดีมาก เสียบอลในกรอบเขตโทษ มันจะเป็นลูกตั้งเตะจากประตู
กลายเป็นว่าออกกูอีกเนาะ เหมือนจะถึง แต่ก็ถึง แต่ก็ ทำอะไรไม่ได้
ลุคชอ
ส่งไปมา
นี่ไง
ไม่น่าโดนใบเหลือง
อะ
แค่ฟรีคิกเท่านั้น
บอลผ่านได้แต่คนไม่ต้องเข้าใจปะ คนไม่ต้องครับ
แรชฟอร์ด
หนู นี่ไงเฮ้ย นี่เกี่ยวไปได้ไงวะ
โอกาสมาถึงแล้ว เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
เฮียโคตรโกงเลยเฮีย
ด้วยคลาสอย่างนี้
แปดนาทีโดนเลย
ไม่มีพลาดอยู่แล้วครับ
ด้วยความนิ่งล้วนๆเลยนะครับถือว่าสมราคาจริงๆ
ใครวะ ฟอร์รัน
ประตูขึ้นนำหนึ่งศูนย์
เอ้ยเคยอยู่แมนยูนี่หว่าฟอร์รันน่ะทำไมทำอย่างนั้นล่ะ
เป็นการเล่นที่ดีมาก พวกเขากำลังพับสนามบุกในสถานการณ์นี้ครับ
โอ้โหไอ้เหี้ย
แรชฟอร์ด
เอ้า
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
เหมือนพวกมันดีเลยอะ
ยิงได้เฉียบขาดเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม เป็นสองประตูที่ทำได้ดีมากๆ
ไม่รู้เขาตั้งใจยิงในทิศทางนี้เลยหรือเปล่านะครับ
ไม่ใช่คือ
บอลเฉียบขาดแบบไม่มีโอกาสป้องกันได้เลย
ยิงทิ้งห่างออกไปสองประตูต่อศูนย์
มึงจะวิ่งตามทำไมวะ ฮะ วิ่งตามมึงก็แหย่เท้าหน่อย เออ
เล่นบอลอย่างชาญฉลาด
เหี้ย
โอเว่น
อืม
ลูกนี้ เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
เหี้ย แม่งวิ่งตามเขา เฮ้ยไปไหนอ่ะกินข้าวยังสบายดีไหม
ไล่ตามมาสองประตูต่อหนึ่ง
โห มึงไม่กลับไปนอนบ้านกับเขาเลยล่ะฮะ ถ้ามึงจะญาติดีกับเขาขนาดนั้นอ่ะ โอ้วิ่งตามแบบ
แรชฟอร์ด
วิ่งตามไปเฉยอ่ะมึง
เป็นจังหวะที่เข้าทำลายเกมอย่างหนักแน่น
โอ้โห โอ้ หัวกับทิ่มไอ้เหี้ย
ดาเนียล เบคแฮม ริโอเฟอร์ดินานด์ คันโตนา
มีโอกาสเปิดบอล
ย้อนหลังเฮ้ย
ผู้ช่วยยกธงอย่างมั่นใจว่าล้ำหน้า
ฉาดไม้
ลุคชอ ราอู
เฮ้ยลาอู
คู่แข่งพยายามแย่งบอลแต่ก็ทำไม่ได้เป็นการ
ราอู ล้ำหรือเปล่า
เลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
ล้ำหรือเปล่าครับ
เขาวิ่งทะลุลายเลยถูกจับล้ำหน้า
ไอ้เหี้ยลอยลอยคีนกับเฟอร์ดินานด์เป็นงานจัดเลย
รอยคีน
อู้ ช็อตนี้แม่งโดนรอยคีนด่านะ กูบอกเลยปัก
ราอู
ราอู ปั่นโค้ง
เป็นลูกยิงที่คมกริบ
เปซิน่า โอเว่น
ส่งคืน โอ้เขาผ่านไปแล้วเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
อืม
โอ้โหต้องยกย่องสปิริตของพวกเขาจริงๆครับ จากตามหลังสองลูก กลับมาตามทันแล้วจนได้
เราสุดท้ายคู่ต่อสู้ด้วยประตูตีเสมอ
กูรู้แล้ว
เอาละครับตีเสมอได้แล้วหลังจากที่พวกเขาพยายามอยู่นาน
กูต้อง วิ่งไปกับมันอะเออ โอ้โห
โดลองบรอง
ถ้าตัดเข้าในได้นะมึง โลลองบองเฮ้ยเดี๋ยวนะ
เบคแฮม
มันฟูลแมนยูนี่หว่า
ฟอร์ลัน
เฮียมันฟูลแมนยูไอ้สัส
เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก เมื่อล้ำหน้าอย่างนี้ก็ทำให้
ไอ้กูนึกว่าฟูลบราซิลกูก็เอะใจตั้งแต่ฟอร์รันแล้ว
การขึ้นเกมเสียไปหมด
ริโอเฟอร์ดินานด์
ไอ้เหี้ย ตลกจัด
คันโตนา โอเว่น เมสันเมาส์
ฮะเมซันเมาส์
ถึงจะมีโอกาสในส่วนนี้ของสนามแล้ว
อุ้ยเหี้ยคีนกูวิ่งตามไม่ทัน
ยิงได้เฉียบขาดแฮตทริก
โอ้โห
นี่คือประตูที่สามเป็นวันที่เขาสมบูรณ์แบบจริงๆครับ พอมีจังหวะแล้วเขาไม่พลาดแล้วครับเป็นแฮตทริก
ปั้นฟอร์รันใหญ่เลยนะ
โอ้โหกำลังหยุดไม่อยู่จริงๆครับกับฟอร์มของเขาในวันนี้สมควรที่จะได้ลูกบอลกลับบ้านไปแล้วครับ
ตอนนี้ก็หายใจรดต้นคอที่สามประตูต่อสอง เป็นการเล่นที่ดีมาก ได้โอกาส
The fourth official has
ไม่มีใครครองบอล
โอ้
indicated at least three minutes added time.
เหี้ย ตึบเลยอะ
ริโอเฟอร์ดินานด์ พักจีซุง
โอ้ย มึงไปเหนือซะแล้วอะมึงจะไปโชว์เหนือซะแล้ว
ไม่ยอมแพ้แย่งบอลคืนมาได้ โอ้โหยิงลูกนี้ผู้รักษาประตูยืนดักไว้ได้เซฟได้ดี
อ้าวเรียบร้อย นี่ไงฮะนี่ไงเอาไปกิน
มีโอกาสที่จะถูกตีเสมอ
เอาไปกินใบแดงสตัม
นั่นก็คือ จุดโทษ
กำลังจะเสียความได้เปรียบไปแล้วครับแถมจะเสียโมเมนตัมของเกมไปด้วย
จับสตัม เหี้ย ไปสามสามไปน้อง เออวันเดอร์ซา วันเดอร์ซายิงวันเดอร์ซา อย่าวันเดอร์ซาจะยิงวันเดอร์ซาไอ้สัสเอ้า
หยุดได้ดี มีโอกาสทำสกอร์โอกาสมาถึงแล้ว ไม่น่าแปลกใจที่เขาฉลองเพราะเป็นการยิงประตูตีเสมอ พวกเขาไม่ยอมแพ้นี่คือรางวัลเมื่อพวกเขาตีเสมอได้
เหี้ยเกมอะไรเนี่ย เหี้ย เหี้ย
เป็นเกม ที่
มันหายไปคนนึง
ไม่ธรรมดา
เจ้าสตัมมันหายไงมันไม่มีคนเฝ้าเสาแล้ว
ทีมสู้กันได้สูสีมาก จบครึ่งแรก
มันมันเกมนี้แพ้ก็ไม่เป็นไรหรอกเอ้แพ้ก็เอาลง เออ
กรรมการให้สัญญาณเริ่มครึ่งหลัง
ไม่ได้รีวิวแล้วรอยเคียน ไปหาซะแล้วอ่ะ
ส่งไปมา
เนี่ยเห็นไหม
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
มันหายไปคนนึง
เป็นลูกยิงที่คมกริบผู้รักษาประตูเซฟได้
โอ้โห มึงยิงอย่างนี้มึงส่งให้เขาดีกว่า ไม่กูเป็นคนยิงเองโทษที
โอ้โหดูทีมเวิร์คของทั้งคู่
ขอโทษทีเด้อ โอ้ ขอโทษทีเด้อ อ้าว กูไม่ได้จะเล่นท่านี้อะโหล โอ้ แล้วมันไปออกท่านั้นได้ยังไงอะ
โควาซิช
อ่าโอเค ถึงจะเฟลก็ <laughs> โอเค โอ้โหแรชฟอร์ด เปิดกับ
โอ้โหยืนโด่งอย่างนี้ก็ล้ำแล้วครับผู้ช่วยไม่พลาด
แนวรับไม่กลัวแล้วครับแบบนี้ตราบใดที่แนวรุกยังมีปัญหาในการแก้ปัญหาตำแหน่งยืน
กูรู้สึกว่ากูติดเล่นจังวะฮะ
เมสันเมาส์
มามามา มีโอกาสยิงกูยิงละ ขอครับเฮ้ย
นั่นก็เหมือนกับการป้องกันมากกว่า เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
เบคแฮม
ทำทางได้เยี่ยม เขาฝ่าไปได้หนึ่งคน ได้โอกาสแล้วเก็บไว้หมดแล้ว ไม่ใช่บอลที่ดีผู้ตัดสินจะทำอย่างไร
กูเพิ่งบอกว่ากูจะยิงดีๆ ก็ไปเอาอีกแล้ว ไปทำอย่างนั้นอีกแล้ว
ลุคชอ แรชฟอร์ด
เป็นใบเหลือง
What the fuck
เขาพลาดแล้วเลยขึ้นเกมลุกไม่ได้เสียการครองบอล
โอเค โอเค โอ้ย
เป็นจังหวะที่เข้าทำลายเกมอย่างหนักแน่น ยิงได้เฉียบขาดโอ้โหเป็นลูกบล็อกที่ยอดเยี่ยม
มาร์กอส
ไป คนเขาน้อยกว่านะ ยังไงก็ค่อยต่อเวลาแล้วกัน
ปักจีซุง
โอเค โอ้
เข้าบอลแน่นเพื่อทำลายจังหวะนี้
ทำไมมันกดท่าไม่ติดวะ เมื่อกี้ผมกดท่านะเว้ยเดี๋ยวกูได้ได้ยินเสียงคีย์บอร์ดไหม เออ ทำไมวะ
เมสันเมาส์
ไม่สั้นเมา
เปซิน่า
พาบอลบุกขึ้นหน้า
อู้
โอกาสมาถึงแล้ว
อู้ อู้เอาฟรีคิกดีกว่า
ฟรีคิกจากตำแหน่งนี้
อู้ อู้ อู้
ได้ลูกฟรีคิก
อู้ เฮ้ย ถ้าแบงค์แฮมเข้ามาเมื่อกี้ แต่รู้สึกว่ากดเบาเกินเมื่อกี้ ทำไปทำไมวะ ลูกนี้
ลุคชอ
ขอบคุณครับ ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณฮัลโหล
ผู้เล่นที่หนุนขึ้นมาเพื่อคอยช่วยเหลือเขาทางด้านขวามือ เล่นบอลอย่างชาญฉลาด
โอ้ เฮีย ล้มเลยกู
เมสันเมาส์
พวกเขากำลังทับสนามบุกในสถานการณ์นี้ครับ
ตัวกูเหนื่อยโอ
ลูกนี้เป็นการจบ้สกอร์ยอดเยี่ยม
ตัวกูเหนื่อย
นั่นเป็นประตูแห่งชัยชนะ
นี่ไง มีโอกาสยิงไม่ยิง
หลังจากถูกกดดันให้ตั้งรับอยู่นานพวกเขาก็ได้โอกาสโต้กลับเร็วทำประตูแล้วครับ
แพ้ไปซะ เดี๋ยวจบเกมเมงพิมพ์มา
อันนี้เป็นประตูที่มีพื้นฐานจากเกมรับก่อนเป็นอย่างแรกเลยนะครับ
สมหน้า เปรต
ก่อนจะลำเลียงขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วถูกที่ถูกเวลามาก
พิมพ์ใส่กู
เป็นเกมที่ตื่นเต้นมากครับแล้วก็มีประตูเกิดขึ้นมากมายได้โอกาสแล้ว
อุ้ย
ในที่สุดก็หยุดไว้ได้
มึงหรอ ฮะมึงจะเป็นให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ยซุปเปอร์ฮีโร่เนี่ยไอ้เหี้ย
ฟอร์ลัน
ต่อบอลได้ดี
โอ้
ต่อเวลาสามนาที
โบเว่น
ผู้รักษาประตูมาคว้าบอลไม่ยาก
ลักไก่แล้วโอ้โห โอ้ โอ้ไปถ่วงซะแล้วอะ ไปเกรงกลัวซะแล้ว โอ้
เสียงนกหวีดสุดท้ายจบลงที่
เอ้ยแต่แต่ตานี้มันมันมันเอาลงเอาลง ฮะ เออเหี้ย นี่โคตรตลกอะ
มีโอกาสทำสกอร์โอกาสมาถึงแล้ว
เหี้ย
โอ้โหยิงลูกนี้ผู้รักษาประตูยืนดัก
ทำไมถึงโดนใบแดงวะ มีให้ดูไหม
โอ้โหยิงลูกนี้
ทำไมถึงโดนวะ
โอ้เขาผ่านไปแล้วลูกนี้ได้ยิง
โอเค โอ้โหสวยจัดลูกนี้
โอ้โหยิงลูกนี้
เหี้ย
ลูกนี้ได้ยิงเป็นการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยม
อือหือ ไอ้เหี้ยฟอร์รันแม่ง
นั่นเป็นประตูแห่งชัยชนะ
โคตรโหดเลย โอเคประมาณนี้ประมาณนี้